จ้าโอเคก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะจ๊ะวันนี้เราก็มาอยู่กันกับเรา Kinloland กันอีกเช่นเคยห่างหายกันไปนาน นานพอควรเลยแหละนะนานได้สักพักหนึ่งเลยว่า ไม่มีกระจิตกระใจเล่น <laughs> ช่วงนี้ ไม่มีกระจิตกระใจเล่นอยากพักผ่อนอยากนอนอยู่บ้านน่ะเออไม่มีกระจิตกระใจเล่นอ่ะแม่พูดพร่ำทำเพลงเรามา เริ่มกันเลยดีกว่า เอาอะไรตีอะไรดีเอาหกละกันเอาหกตีก่อน ต้องกลับ ต้องย้อนกลับไปดูคลิปตัวเองว่า ลงอะไรไว้ถึงไหนแล้วบ้างเพราะว่าก็ลืมๆไปหมดแล้วว่า ตัวเองเล่นอะไรไปแล้วบ้าง ส่วนคลิปที่อ่าลงล่าสุดน่าจะเป็นบอร์ดเกมอารีนานั้นก็ อ่าไม่ใช่ว่าเพิ่งเล่นสดๆร้อนๆนะคือเล่นมานานแล้วก็เราก็ดองเอาไว้นะเล่นเล่นมานานแล้วแล้วก็ดอง <laughs> ดองเอาไว้ เดี๋ยวมาดูดิ ระหว่างที่เราคุยกันลองสิบ ไปสิบห้าอ้าวเป็นไงโถ แปลว่าสิบห้าจะแน่แต่อย่าพูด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 เยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าตัวเองอย่าพูดเยอะ เออสิบสิบตีเลยก็ได้ไม่ซีเรียส เบาได้เบาเบาได้เบา โอเค แค่นี้แหละ แค่นี้แหละ ห้า เอาด้านในๆมาแบ่งไว้ด้านนอกให้มันเยอะๆเข้าไว้ มีอะไรแบ่งอีกไหม นี่แหละ อ่ะ ประมาณนี้ก็ได้อ่ะไปรู้สึกด่านนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะต้องยึด สีแดงให้หมดเพราะว่าเราน่าจะตีกับสีแดงเอ๊ะเราตีกับสีแดงเสร็จยังวะ ลืมแล้วว่ะ อย่ามาตีกับกูไปตีกันเองก่อนเด้โหไม่แน่นี่ว่ะ เนี่ย <laughs> กูจะหมด ท่าอยู่แล้วเนี่ยแล้วกูตีกับสีเหลืองวะ น่าจะตีกับสีแดงอยู่นะ สีเหลืองดูโหดมากเลย โอ้ตีนานเหมือนกันนะแต่อย่างว่าแหละเพราะว่า ไอ้ cookie จำนวนคน มันเยอะด้วยแหละ ก็เลย แลดูตีนานแต่นานจริงๆอะ เนี่ยกดสคริปต์กดอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ ต้องรอเขาตีให้เสร็จก่อน เอ่อเอาห้าตีก่อนไม่ได้ค่อยว่ากัน เอ๊ ตอนเนี้ยที่ที่ที่ทำได้คือพยายามกันสีเหลืองไว้ก่อน เพราะว่าสีเขียวเขาอาจจะไม่ค่อยตีกับเรานะแต่สีเหลืองอะชัวร์อยู่แล้วแหละเพราะว่า จากที่เห็นมันก็ตีเราเละเหมือนกัน ห้าห้าตรงนี้ขอกันไว้ก่อนเพราะว่า กลัวกันไม่อยู่โอเคนี่ตีลงมาต่อ ก็ยังมูฟได้ โอเค เอ้านี่สุดแล้วนี่ โอ้ งั้นจบก่อน ให้ออกมากันเอาไว้ให้มันเยอะๆเข้าไว้แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรหรอก โอเค end part แล้วสีเขียวกูหายไปแล้วหมดวะ เหลือแค่นี้เองเหรอ ไม่มั้ง อย่าเพิ่งบ่นนะ เพราะเดี๋ยวติดบั๊ก เดี๋ยวติดบั๊กนะ อย่าอย่าอย่า ไม่อยากเล่นใหม่แล้วนะ ขี้เกียจ สีแดงแม่งกิน กินที่เก่งที่หมาย แต่อย่างที่บอกอะสีเขียวมันจะยังไม่ค่อยเหมือนตีกับเราอะ เราจะต้องกันสีเหลืองไว้ให้ก่อนเนี่ย ถ้าตรงนี้สุดได้เราตีสีเหลืองหมดก็โอเคอะ มึงสีแดงพยายามอย่าเพิ่งตีสีเขียวหมดนะ <laughs> เดี๋ยวกูติดบั๊กคราวที่แล้วเคยติดบั๊กไปรอบนึงคือ เราไม่ได้ตีสีเขียวหมดอะ แต่สีอื่นที่เป็นบอทอะมันตีจนหมดอะ กลายเป็นว่าเราผ่านด่านไม่ได้ เคยเจออยู่รอบนึง แต่ทันทีเถอะกูอยากเล่นบ้าง กูเล่นเถอะ เออ ให้กูเล่นให้กูเล่นหน่อย เอามา มาทีละหนึ่งหนึ่งนี้เลยมา อ่ะ ไล่ลง ต่อยาวๆ ต่อยาวๆ เบาได้เบา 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 เฮ้ย น่ารักมาก เอาเจ็ดลง แปด สอง เออ แปดเหรอ ขอสีเขียวก่อน กลัวติดบั๊กมาก ตอนนั้นที่ติดบั๊กรู้สึกว่าก็คือต้องเล่นใหม่หมดเลยแล้ว สภาพคือขี้เกียจเล่นแล้วอะ เพราะกว่าจะผ่านด่านนึงได้ก็ไม่ใช่แบบหมูๆนะ ยิ่งแบบ เราเยอะอะ ถ้า cookie เราเยอะมันไม่เท่าไหร่ไง แต่ cookie ชาวบ้านเยอะไม่เอา มันเล่นยากมันเหนื่อย เดี๋ยวเหรอ แต่อยากตีสีเขียวก่อน ขอสีเขียวก่อนนะ สีแดงเอาไว้ก่อน เพราะว่าสีแดงเราต้องไปเก็บตอนท้ายอยู่แล้ว โอเค แบ่งไป มีใครเหรอ ก็ไม่มีนะ ก็ประมาณนี้แหละ เออเนี่ยมึงตีกับสีแดงไปเลยเหอะ มาตีกับกู ยิ่งไอ้นี่อยู่ ยิ่งเหลือน้อยๆอยู่ แจกที่เก่งชิบหาย พอละมั้ง ให้กูตีบ้าง สีเขียวอ่ะ โอ้อย่าซ่ากับสีม่วงอย่างเราเลย สีแดงเอ้ย ตีสีเขียวก่อนดีกว่า เดี๋ยวบั๊ก พอละมั้ง มาเอาก่อนเลย เพราะว่าสีเขียวเหลือตัวเดียวแล้ว นั่นแหละ โอเค หายก่อนใครเพื่อนไม่ใช่หรอ เพราะโดนสีแดงแดกหมด <laughs> โดนสีแดงแดกหมด ถ้าคำพูดคำจาอะไรไม่สุภาพออกจากปากก็ต้องขออภัยสำหรับ อ่า เพื่อนๆที่เข้ามารับชมกันด้วยนะ ต้องขออภัยด้วยนะ แต่เพื่ออรรถรสในการชมนะ ถือว่าเป็นความบันเทิงนะ อย่าคิดเยอะ โอเค มา เหลือง เหลืองมันเหลืออย่างละหนึ่งเลยเหรอ จะตีทันไหมวะ โอ้โหถ้าตีสีเหลืองหมดนี่คือแบบ <laughs> อ่าโอเคไว้แค่นี้ก่อน มาแบ่งแบ่งกันตี เฮ้ยเบาได้เบาเบาได้เบาเออ เกินไป เออว่ะเหลือห้าไว้ทำไมวะ หลอนหลอนหลอนเหลือห้าไว้ทำไมวะมันไม่ตีวะเออ สีเหลือง สีเหลืองขยายพื้นที่ก่อนเร็วให้เราให้เราตีให้หมดก่อนนะให้เราตีให้หมดก่อนเบาได้เบาเบาได้เบานะขนาดกูมีห้าเลยนะเนี่ยแม่งขยายเข้ามาเรื่อยจริงๆเลยเอาเอาสิบก่อนโอ้กูไม่น่าเล่นสิบเลยว่ะแต่ไม่แน่เรา ว่าเป็นการป้องกันตัวเองไว้ มูฟมาเลยมูฟมาเลยเพราะว่า คนด้านในไม่ไอ้นี่เท่าไหร่แต่ว่า เดี๋ยวพอเล่นไปได้สักพักอาจจะต้อง กันเหนียว มีการกันเหนียว เนี่ยเพราะว่าตรงนี้มันจะตีกับใครไม่ได้แล้วไง อะไรวะ กูจะตีกับมึงยังไงอะทีเนี้ย โอ้ติดบั๊กไว้เนี่ยเราดูก่อน โอเค มา อ่าหกหกหกตีมาหกตีมา โอ้โห ไม่โอเค แดงโหดเกินบอท เนี่ยแหละถ้าเป็นเล่นแบบออนไลน์สงสัยแม่งหัวร้อนแบบ ด่ากันละนาวเชื่อเหอะ ต้องมีบ้างแหละ ต้องมีบ้างแหละด่ากันหัวร้อนละนาวต้องมีบ้างแหละถ้าเป็นเกมออนไลน์เลยนะ แบบเออมึงจะตีเฟี้ยวไปไหนอะอย่างนั้นอะ เฮ้ยเบาได้เบาอะไรวะ ว่ามึงบึ้มเลยสัตว์ <laughs> ขอโทษขอโทษ อินไปนิดนึง นะได้แล้วทีเหอะไอ้เหี้ยแค่อันเดียวไอ้เหี้ยตียังไม่ลงอะอะไรวะ เออ หายหายไปซะ มาเหลือกูกับมึงแล้วมา อันนี้เราไม่ move on นะเราจะเหลือแบ่งเอาไว้บ้าง ให้พอกันเหนียวไว้หน่อย นี่ ไม่ได้ กูกูตายแน่ โอเค น่ารักมาก อยู่เงี้ยแหละ อันนี้ไม่ อันนี้เก็บไว้ เออ มาช่วยอันนี้ ช่วยอันนี้ ช่วยนี้แล้วกัน ด้านในให้กระจายออกมาไว้ก่อน ได้แค่นี้แหละ เบาได้เบานะ เบาได้เบานะ จะเป็นบอร์ดก็เธอ เฮ้ย เอานี้ก่อน เอานี้ก่อน เอ้ย เดี๋ยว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  stop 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 กดผิด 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 ต้องเอาหกขึ้น ต้องเอาหกขึ้น เพราะว่าการเอาไว้ตรงนี้แล้วไม่ได้ ไม่ได้ อ่า มูฟมา ต้องได้แล้วตรงนี้ เจ็ดไป ถามว่า move ได้ไหม มันก็ move ได้นะ เอางั้น move มาเลย อ่ะ สามตีหน่อย สามตีหน่อย โอเค หกตีต่อเลย เราจะได้กันเอาไว้ เจ็ด เจ็ด สาม เอาสามมาก่อน สาม ห้า เจ็ด ไป ไอ้เหี้ยแค่หนึ่งแล้ว ไอ้นี่ลดควบลงมากูก็เชื่อแล้วแหละ มันก็เกินไปมึง มาต่อเลยยาวๆ มุฟเลย มุฟเลย มามามา เอาให้จ่อจ่อที่ปากทางเข้าเลยมา แบ่ง สาม อาตีนี่หนึ่ง ได้ไหม โอเค มาสเตย์ไว้ ห้าต่อ โอเคครับ อ่ะ ตีไหนๆก็ตีก็ตีให้หมดเลยอ่ะ อย่างนั้น อ่า มูฟให้หมด โอเค ตีเข้านี่ ต้องได้แล้ว ต้องได้แล้ว ตรงนี้ นั่นแหละ น่ารักมาก สิบสามเข้า ทยอยแบ่ง ปึ๊บ กันเลย ห้ากับห้า เอาห้าตีนี้ก่อน เอาสิบสองตี ยาวไม่รอแล้วนะ นั่นแหละ แบ่งแมวห้าห้าเหรอ น่าจะได้นะไหนลองสิ เป็นไง ได้ไหมวะ <laughs> เอาไหนตีอ่ะอันนี้ตีก่อนตีก่อนก็ได้ ผัดกันตีผัดกันตีได้ไม่เป็นไร เอ๊ะ อ่ะมุ้มเลย เอาสามตีก่อน เยี่ยมมาก เอาสี่ตีต่อเลย เผื่อได้ เผื่อได้ เป็นไงโถ เรียบร้อย เกือบตาย พอละมั้ง โอ้โห เออแต่เขาก็ให้เราเยอะอยู่นะรอบนี้ โอเคก็หอมปากหอมคอไปอีกแมตช์หนึ่ง เอาไว้เราค่อยมาต่อกับแมตช์นี้ทีหลังจะมีสีส้มมาละ สีส้มก็มาด้วย โอ้ย เกลียดสีเหลืองมากเลย เพราะว่าตีเขายากมากเลยอะดูดิ ตรงแต่ละตัวไม่น่ารอด สีแดงดูซอฟต์ลงกว่าตามเมื่อกี้เยอะนะ เพราะว่าน้อยมากแต่สีเหลืองกับสีส้ม ทำไมรอบนี้มันหนักจังวะ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันคลิปหน้า ถ้าสั้นหรือยังไงเกินไปก็ต้องขออภัยด้วย เพราะว่า เล่นเป็นด่านๆไปดีกว่า เพราะว่าจะได้ <laughs> วางแผนได้ถูกด้วยว่าจะต้องทำยังไงกับตาต่อไปสำหรับ อ่า เพื่อนๆก็ถ้าชอบใจกันก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันได้นะจ๊ะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยพูดคุยกันได้ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการเปิดการแจ้งเตือนไว้ด้วยเนาะ ถึงจะอ่าอัปโหลดช้าไปนิดนึงนานๆเข้ามารับอ่าอัปโหลดสักทีนึง แต่ว่าก็ จะอัปโหลดอยู่เรื่อยๆนะ อย่าเพิ่งห่างหายกันไปนะ สำหรับวันนี้ก็ขอละจากลากันแต่เพียงเท่านี้ บ๊ายบายจ้า